คุณเจอของใหญ่แล้ว
คืนชีพ
จะไม่ทำให้เพื่อนเสียเปล่า
คือไงวะ คือลบทุกอย่างให้ไปสีแดงแต่ไม่ตาย
เป็นกฎเปล่า
อาจจะเป็นอะไรของนาง
อืม
หรือว่าไอ้ตำรวจจะเป็นพวกมันวะ เนี่ย
ขอจุกจุกขอจุกจุก
เชี่ย
สิบกว่าตรง แล้วคุณ speed ยิงใช่ป่ะ
ซองหมอมัน
หก speed ผมหก
ถ้าเป็นของประจำตระกูล
บวกอีกสองป่ะ
บวกหนึ่งลูก
ก็เป็น
เจ็ดลูก
เจ็ดลูกครับ
คุณต้องยื้อ
มีตายกันบ้างล่ะ
คุณโหดอยู่
ผมไม่รู้ว่าผมตายหรือเปล่าแต่ผมขอทำอันนี้ก่อน
โอ้
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับ
โห
เก้า damage speed
ต้องมีต้องเข้าหนึ่งอ่ะน้อยๆอ่ะ
speed เท่าไหร่
speed สี่
จัดไปนะ อย่างน้อยละสักหนึ่งละ
เก้าแต้มครับ
โอ้
ไม่ reroll ไม่อะไรทั้งสิ้นเอาเต็มเต็ม มุกรับสี่ลูกครับหู
มาไอหมอ
มาไอหมอ
สี่แต้มครับเฮมปะ
เข้าห้า
คำถามคือเฮมปะตอนนี้
ถ้าเห็นมาแล้วไม่ได้นี่
มาเฮมค่ะ
ไม่แต่ถ้าคุณ
ตาย
จริงมันเป็นการเพิ่มโล่เว้ยสำหรับเราคือมันเป็นการ action คือการเพิ่มโล่
ไหนดีตอนนี้ก็คือต้องไปแปะทับเส้นอื่นแล้ว
แต่จะมาแปะทับอันนี้แล้วจะเอา stat อีกก็ได้
เอาเลยค่ะ
แปะ
ไปโอ้ย The Helm ตานี้ The Helm ตานี้บันทึกเขียนไว้ว่าจริง ๆ แล้ว The Helm เนี่ยไม่ใช่แหล่งพลังงาน
เอาแล้ว
แต่มันปกป้องข้าเอาไว้
Exclusive for Member บอกเลยว่าขนลุก
และข้าสามารถควบคุมพวกมันได้ด้วยพลังความต้องการของข้าเกณฑ์สี่ไหมครับ
เชี่ย
แม็กซ์
และได้อะไรที่ได้
เกณฑ์สี่ไหม
หลอดเลย
ผมว่ายังดีกว่าเกณฑ์สี่ speed นะ คือเกณฑ์สี่ speed นี่ทอยรับสี่ speed เลย แต่นี่เกณฑ์สี่ might ก็โหดอยู่ คราวนี้ทอยใหม่ครับสี่ลูกนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ตายยาก
ถ้าคุณทอยดีนะ แต่ถ้าคุณทอยร้ายนะ
ก็เข้าเก้า
ก็เข้าก็เข้าเยอะอะเอออยู่ที่เข้าเท่าไหร่แล้วอะ
สอง
อุ้ยขอแย่
ขอได้สอง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทอยได้สองครับ
โอ้แต่เขาไปบวกสี่ตรง
เข้า
เข้าเจ็ด
นั้นว่ะ
เข้าเจ็ด
ครับ
เข้าเจ็ดพวกมึงต้องเข้าไปดัก
ถ้าไม่ได้บวกสี่เขาแพ้เลยนะ
เขาตาย
เลือกตามชอบเลยครับสมมติ
ต้องเลือก
เข้า
อย่างเงี้ย
เป็นพวก
เจ็ด
หนึ่งสอง
ไม้ไม้หรือ speed
ก็จะได้มี speed อย่างไรสาม
อือหือไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> เขาเพิ่มสองแต่บวกสี่จริงๆก็คือว่ากำไรกำไรสอง
อ่ะ ตาผมอยู่
อ่ะ
invoke ได้นะ invoke ป่ะ
ขอกลับไปที่ห้องนั้นก่อนได้ไหมเชี่ย
ห้ากลับไปห้องเดิมเหรอ
โอ๊ยปวดหัว
แป๊บนึงนะงั้นผมมาเดินหยุดหยุดห้องนี้ก่อนไหมพวกคุณจะได้แบบเผื่อรักษาอะไรผมได้ไปรอก่อนเพราะผมก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วอะ
โอเค
อืมอืม
consult ไหม
อืม
use the helm นะครับ
เอาไหม
ใช้ต่อต่อก้านมึงต่อก้าน
ดีเพราะว่าจะได้เพิ่ม
อืม
อ่ะ consult เลยครับ
เพิ่ม stat เพิ่ม
consult เนาะ
stat มึง
อืม
มันมียอดแล้วเหรอ
ยังก็เพิ่มไงต่อไง
อ่า
ฮึบ
ก้านไหน
กันนี้ดวงตา
ก้านเดิมก้านเดิมตลอดเลย
ไม่มีของผม
อย่าทอยให้ได้ศูนย์พอทอยลูกหนึ่งครับ
การนี้
มีมันคือก้านไหนที่กำลังพูดถึง
การนี้
พอให้ได้ครั้ง
ต้องหนึ่งกับสอง
อ่า
หนึ่ง
หนึ่งได้อยู่
ได้แล้ว
ถ้าจัดได้ฮีโร่พวกเดียวกันน่ะหนึ่งตีมอนตายสองจั่วใบบน
อืม
แล้วฝั่งได้
และจะวางที่เดิมก็ได้หรือฝั่งก็ได้
ดูได้ไหม
อืม อันที่สาม
ดูดูได้ดูได้สามก็คือ
warp warp
warp ตัวที่โดนจัด
warp กูไป
อ่าเอามา
มา
condition เยอะ อ่ะ warp ไปแล้วตึงจบ
จบ จบ
เข้าตาโอบครับ
ลงนรกครับ
ลง
โอบลงนรกเดินได้กี่ก้าวครับ
สี่ครับ
โอบเดินก้าวแรกเจอกับอีเวนต์ครับมี non omen item ไหมครับ
ไม่มีครับ
ชิบหายแล้วมึงอ้าว
งั้นไม่ได้เสียสอง physical damage ครับ
ตายเลยนะ
สอง physical damage ยังไม่ตาย
โดนหนึ่งอ๋ออ๋อนี้อันนี้
นี่
physical physical
อันนี้อันนี้อันนี้โอเคโอเคโอเค
เหี้ยเอ้ย
หนึ่งสอง
เชียแล้วไง
เดินต่อไหมจ๊ะ
มันจำเป็นต้องเดินกูเสียสละชีวิตแล้วไม่เป็นไร
ต้องเป็นน้ำเดียวมันไม่เหลืออะไรเออมันต้องมีคนตาย
ต้องเดินใช่ไหมฮะ
มันต้องมีคนตายอยู่แล้วต้องเป็นกูเสมอเสมอ
เดินต่อนะ ก้าวที่สองเจอ item ครับ
เฮ้ย
เอ้ย
ถ้าเกิดมี sanity สี่บวกป่ะมีถ้าเกิดยอมเสียหนึ่ง sanity จะเอาอันนี้ไปได้เมื่อถือไว้สามารถใช้ action ชื่อ study มองสองใบบนของ deck ไหนก็ได้แล้ว bury one and put other one on top แล้วเอาใบหนึ่งทิ้งเอาใบหนึ่งไปข้างบน
อ่ะใช้เลยครับ
จะเอาเหรอ
เก็บเหรอเก็บอันนี้นะถ้าเก็บคือออกเลยนะ
เก็บหรือจะเดินต่อ
มึงการเก็บก็คือ dis มาแล้วหนึ่งแล้วก็อันนี้กูก็ dis ได้อีกหนึ่งเท่ากับเท่ากับเท่ากับสองเก้าอยู่ดีถูกปะ
เออเออเออ
จริงๆช่วย
กับเดินปกติมันช่วยเว้ย
ไม่ไม่จริงคือบวกหนึ่งเก้าอ่ะ end your turn นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการออกมาผมให้ไปไหนแล้วนะจบคือจบนะ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าการ์ดในนี้มันจะบอกว่า end your turn here
ผมลืมโม้ก่อน
อ๋อโอเคจบเลยใช่ไหม
ได้ครับไม่เป็นไร
if you end your turn here
โอ
อืม
ใช่ยังใช้เลยไม่ได้แต่ว่า
เคครับ
อืม
เอาไปก่อนได้
อืม
อืมผ่าตัดคุณไหม เจ็ดบวกอ่ะคุณกลับมาเขียวหมดเลยเอาไหม
เออใช่
ผ่าดิผ่าดิผม
ต้องทำแล้วไหม
ผมตัวตัวตีอ่ะเข้าใจป่ะเออ
เออ ไม่แต่ไม้คุณเต็มอยู่แล้วก็คือได้อันนี้ได้สองอันนี้
ได้สองค่า
ค่าใช่
อันนี้ก็ได้อันนี้
เอาไหม
อันนี้ดิ
เพราะผมจะไปอัพ
อ่าได้
มันได้สอง step
คุณใช้อะไรครับ
A Sphere of Ember
คุณดิสอันนี้นะครับ Sphere of Amber
ผมเปลี่ยนค่าเต๋า
ถ้าคุณต้องทอย trait roll คุณเลือกศูนย์ถึงแปดได้
ผมเลือกแปดเลยครับ
คุณเลือกแปดเลย
Heal all trade
heal ทุก trait ครับทุกอย่างกลับมาที่เขียว
นะโมนะโมนะโม คุณเจอของใหญ่แล้ว กลับไปที่เขียวแต่ว่าอันไหนที่เกินอยู่แล้วไม่ไม่เกี่ยว
แต่ไม่เขียว ไม่เกี่ยว
ใช่ใช่
หกดีแล้วหก
อันไหนอันไหนอันไหนสีแดงกับไปเขียว
ฟื้นคืนชีพอะมึงฟื้นคืนชีพ
ฝืน
จะไม่ทำให้เพื่อนเสียเปล่า
มึง
อ่ะคราวนี้คุณคังทำอะไรต่อคุณคังทำอะไรต่อ
มึงสูงกว่าค่าเริ่มต้นอีกเนี่ย invoke ไปก่อนเดี๋ยวค่อยเดินเดี๋ยวค่อย search search จะ
invoke
Invoke นะ
ไปเออ
ก่อนเหรอ
Invoke
invoke ไปก่อน
หรอหรือเข้าไปตีมุกให้มันตายตาย
Invoke ได้
invoke ก่อนจะได้ใช้ได้
Invoke
หลายๆอย่าง
Consult the Helm ครับ Consult the Helm ใช่ป่ะ
ครับ
จุ๊บมาหนึ่งอัน
M บลูทูธบลูทูธ
ไม่มี
บลูทูธมีมีทุกการเลย
นี่ปะ
อุ้ยมีแดงมีเขียวด้วย
บลูทูธทอยได้ศูนย์หนึ่งสองอย่าง
หมายถึงไม่มีกู
อย่าสอง
ทอยครับหนึ่งลูก
ที่บอกไม่มีคือไม่มีกู
อันนี้ถูกไหม
ศูนย์หนึ่งสอง
ใช่ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งศูนย์
ศูนย์
เขียวเขียวเขียว
ศูนย์โดนเขียวโดนตรง
มึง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 
อืม
สามารถเลือก warp ตรงไปไหนก็ได้หรือ จะ burn ใบบนของ Other World ก็ได้
burn burn ต้อง burn
burn ใช่ไหมครับ
burn ไหม
งั้นผมให้คุณดูเพราะมันเลือกได้ว่า burn ไม่ burn คุณต้องคุณต้องดูก่อน
Burn
ไม่ดูก่อนเผื่อเป็นของดี
อยู่แล้ว burn ปะ
Curse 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 burn ไปเลย curse curse
เออกูรู้เลย
burn นะ
curse burn burn
อ่าโอเค burn
Burn
burn หรือไม่ burn
Burn in hell
ค้างเงินเดือนได้อยู่
คังยังเดินได้อยู่ครับใช่ยังไม่จบตา
อ่า ผมทำการ study ครับสองลูกครับ study
สามครับได้อะไรครับ
สามครับย้ายไปไหนก็ได้ครับและทิ้ง hand mirror ไว้ที่ตรงนี้
ที่นั่น
โอเคก็เป็นการแบบ warp ตัวเองเข้า mirror ไป
ไกลๆมันปะล่ะ
คุณมาวับมาตรงผมเลยไหมล่ะอย่างนั้นอะ
เออไว้เปิดห้องไง
ไม่ อ๋อเปิดเปิดกันยาวๆเลยฮะ
อืม
อ้
เออ
แล้วคุณก็ถ้าจะไปไหนคุณเราค่อยมา
าว นี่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 ไม่ยังไม่ถือว่าผมไม่ใช้ speed ใช่ไหม
ยังไม่ใช้
ยังครับ
ใช่เพราะใช้นี่
เพราะนี่คือห้องที่หนึ่ง
ยังไม่ใช้ครับ
เออ
โอเคครับผมเข้า Underworld ครับ
โอ้โหสวยงาม
โอ้ยเดินได้กี่ครับ
สวยงามมันแน่
ฮะ
เดินได้เท่าไหร่
สามช่อง
สามช่อง
ก้าวแรก เจอ item ครับ
อุ้ยเป็นไง
Horn of Plenty ถ้าเกิดเสียยอมเสียหนึ่ง speed ต้องมีสี่บวก speed ก่อน
อือหือไม่ได้
ไม่มีไม่มีไม่ถึง
ถ้าไม่ถึง
ก้าวต่อไป
ข้ามไปเลยครับ
ก้าวต่อไป
ก้าวที่สองเจอ item อีกแล้วครับ
เฮ้ย
Warhammer
ถ้ามีสี่บวกไหม
อร่อย
ไม่มีครับไม่มี <laughs>
ไม่มีไม่ถึง
อ่า
จำได้
ไอ้เหี้ย stat น้อย
ไปไปก้าวต่อไป
สามนะเจอกับ item อีกแล้วครับถ้ามีสี่บวก knowledge
โอ้โห
โอ้ยมี
มี
ยอมเสียหนึ่ง knowledge เวลา attack ให้ Bully discard
อืม
ทุกคนที่อยู่ใน region เดียวกันคือทุกคนที่อยู่ใน basement
อืม
take physical damage
ไอ้สัตว์เลย
ไม่ค่อยดีนี่
ตีตีตีทั้งชั้นไม่ค่อยดีคุณตีเพื่อน
ไม่ค่อยดี
อืม
แต่
อันนี้
แต่ผมเก็บไว้เพื่อเอาไว้ทิ้งได้
บังคับหยิบปะ
มันเป็น item
อ่ะเก็บไว้ยอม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 เพราะสี่เหมือนเดิมตาพี่วัดใช่พี่
พี่ว่าพี่จะเดินหนีม่านมุกไปแล้ว
ไม่พี่อยู่เหลืองไหมเหรอพี่ก็อยู่โอเมนอยู่แล้วพี่ไม่เดินไปอ่ะก็เดินใน Underworld ไงพี่เดินได้ตั้งเจ็ดนะ
พี่เดินหนี พี่เดินหนีไม่ได้
เราจบได้ตานี้เลยพี่เป็นไปได้พี่
มาพี่ พี่
พี่จะได้เป็นคน last kill แล้วนะ
พี่มีอันนี้สี่
เดินสี่ครับ
อ่ะ
ใช้กับใช้กับผีผีสี่แล้วก็พี่มีเดินอีกสามเป็นเจ็ด
เจ็ด
เป็นเจ็ดพี่เดินได้เจ็ดเก้าครับ
พี่ขอเดินใต้ดิน
ก้าวแรก land ครับ
ไป
อุ้ยรอด
land ไม่เป็นไร
มันเขียนว่าอะไรอ่ะ
อ๋อแต่เป็น Corner of Hell ครับถ้าเกิดคุณ discover discard take หนึ่ง
เฮ้ย มาแล้วหนึ่ง
mental damage ทันทีครับ
แดงวะพี่
ตายพี่
ตาย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ฮะ
Corner of Hell จะไม่ถูกเอาออกจะถูกวางข้างๆแทนแต่พี่ต้องเสียหนึ่ง mental damage อยู่ดีถือว่าตายครับ
เฮียเอ้ย
เอ่อให้ลดค่าทุกอย่างไปที่สีแดงครับ ไม่ตายครับ
เฮ้ย
อ๋อแต่ว่าม่านมุกเอาโล่สีเหลืองแปะตระกูลตัวเองครับ และขอให้พี่วัดน่าจะจบ turn ตรงนี้ ขอเช็คก่อน
ยังไม่ตาย
เพื่อความชัวร์
คือไงวะคือลบทุกอย่างให้ไปสีแดงแต่ไม่ตาย
เป็นกฎเปล่าในการเจออืม
อาจจะเป็นอะไรของนาง
ม่านมุกสามารถ adjust item หรือ omen ที่มีอยู่ได้นะครับ จะโยนทิ้งก็ได้ จะ drop ไว้ก็ได้ จะแบบทำอย่างอื่นก็ได้
หรือว่าไอ้ตำรวจจะเป็นพวกมันวะ
ยึด ยึดโยนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้คำว่า
หรือก็ยึดไปเลย
adjust ความเหี้ยคืออะไรรู้ป่ะ ประเด็นคือเราอะรู้สึกว่า drop ได้เว้ย แต่ความเหี้ยเราคือเราจะให้มัน drop ที่ Other World อยู่ดีเว้ย มันไม่ควรจะมา drop ในห้อง crypt นึกออกปะ
ใช่
คือถ้ามันเป็นที่ปกติก็จะไม่ว่าอะไร แต่รู้สึกว่ามันอยู่ใน Other World เว้ย
มันก็ต้องทิ้งตรงนั้นตามหลัก
ถูกเราตามหลักการความเป็นจริงแล้วอะ say ว่าพี่วัดตายแต่ไม่ตายตามกฎเนาะเลื่อนค่ากลับไป critical โล่ถูกวางไว้แล้ว item ทั้งหมดม่านมุกบอกให้ drop และ drop ที่ corner of hell ซึ่งแบบเป็น Other World ดังนั้นมันจะอยู่ที่
ฝังไว้
ฝังไว้ใช่ไม่ไม่ถูกเอาออกมาครับ
ก็คือฝังไว้ตรง
ตาม่านครับ
ชิป
เดี๋ยว
Corner of Hell มาแล้วนะหนึ่งปึ้ง Invoke ป่ะครับ
จะเอาแมวอะดิ
อู้ถ้าแมวอะดีเหอะแต่ไม่รู้ได้หมาหรือแมวอะเลือก เธอได้อะไร
แมวครับ
มะลิมาอีกแล้ว
ยังเดินต่อได้ครับ เพราะว่านี่แค่ Invoke ยังมีตาตัวเองให้เดินอยู่
อ่า
จะเดินวิ่งไปหาพี่วัดจะเดินวิ่งไปหาคนอื่นได้หมด
จริงๆก็เดินไปตรงนั้นเลยก็ได้
หนึ่งสองสามมาเกือบถึงตรงนี้
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้อง
จบ turn ไป
ต้องจบแล้วล่ะ เพราะว่า Attack ไม่ได้แล้ว Invoke ไปแล้วใช่ป่ะ จบ
ไอ้มะลิ
เรามา
ทอยห้าหรือจะเอาห้าแต้มเลยก็ได้
ห้าแต้มเลยค่ะ
เอาห้าแต้มเลย โอเค มาริเดินห้าไปไหนครับ
มะลิเดินมาแค่มาหาพี่ตรงอะ
สัตว์
มาซัดตรงแล้วนะ
เงา
อืม
หนึ่งสองตีด้วย knowledge สินะแปดลูกครับ
knowledge
เชิญ
เชิญครับ
เหี้ย
ชิบหาย
เหี้ย
กลาง season จะ
แล้วต้องรับด้วย knowledge ใช่ไหม
mini boss ตรงต้องรับด้วย knowledge
นี่มันนี่มันตัวไอ้นี่ผมนะ
โนเลสสาม
ขอจุกจุกขอจุกจุก
เนี่ย
เชี่ยสิบกว่าตรง
เข้าแน่
ตาย
ทอยสามลูก รับได้เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้า รับได้ห้ายังมีสิทธิ์รอด
ยังมีสิทธิ์รอด
ยังมีสิทธิ์รอด ต้องรับด้วย knowledge
มึงต้องห้าขึ้น
แล้วเป็นกูทุกทีเลย
item ไม่เหลือไม่เหลืออะไรเลยอะ experiment อะไรไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องมีคนตายบ้างเหรอวะ แต่ไม่ควรเป็นมึงไง
เป็นกู
ใช่
กูเพิ่งฮิวมึงขึ้นมาเนี่ยไอ้บ้าบอ
ทุกทีเลย
ใช่มึง
ห้า
รอด
เข้าห้าครับ
เหี้ย
เหมือนเดิมเลยอ่ะ
ทำไมทำไมทำไมโชคดีจัง
ตีเข้าคีตลอดเลยอ่ะ เออ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราเข้าไป
อีแมว
แมวจบเลยเนาะ
เดี๋ยวกูตีแมวเลย
อืม
ไม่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 
กูต้องตีแมว
ก็ต้อง invoke ไง
มึงต้อง invoke
อินโว
invoke ก่อน
ก่อน
ต้องอินโวเขาก่อน
ชิก้าชิก้าลืม เอาใช่มาเลย
แถวไหน
ปึ๊บ บี
บลูทูธ
บลูทูธไอสัตว์เอ้ย
บลูทูธมี
แถวเต็ม ทอยครับศูนย์หนึ่งสอง
เอออย่างน้อยก็
สอง
ศูนย์หนึ่ง
อย่างน้อยไม่
อย่าออกสองอ่ะ
สอง
สองครับ traitor บวกหนึ่ง stat อะไรก็ได้ถูกปะเลือกได้เลย
สรุป เดินหนีเดินหนีมาเข้า
แป๊บนึงแป๊บนึง
Otherworld
ให้มันคิดก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่ อันนี้ก็เท่าเดิมอันนี้ก็เท่าเดิมแล้วแต่ชอบ
กูตีแมว stun ก่อนไม่งั้นมันเดิน
อย่าทำมะลิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ย บอดเยอะสัส
ต้องต้องนี่ละ
เฮมไหม
เทมไหม
เทมเทม
เฮมเลยนะ
คุ้มกับการเฮมมาหลายเม็ด
โอเค
เหลือแค่แถวมึงแล้วมึง เหลือแค่สองแถว
เฮมเต็มอ่ะกูเฉียวมากเลยอ่ะ
มันมีอันนี้กับอันนี้นะ
ตาหน้ามึงก็เฮมให้มันให้มันไอ้นี่ไปไม่งั้นมุกแม่งได้ชั้นบนตลอดเลย
อ่ะตรงทอยใหม่เจ็ดลูก
ไอสัตว์
ห้าเท่าเดิม
เชี่ย
ถอยเฮีย
เอาห้ารับ
มุกเอาห้ารับครับ
หยุดดิ
เท่าไหร่ครับ
สาม
สาม
เฮมปะ
เฮมครับ
เฮ้ย เอาอีกแล้ว
ไอ้เชี่ยเอ้ย
ลืมคิดไป
เฮมแถวไหนครับ
ก็ข้างบนไง
เชี่ยนี่แหละ
เนี่ย เอาอีกแล้ว
เชี่ย
โอ้ ย
มึงทำเหี้ยอะไรอยู่
ไอ้เหี้ย
แขกมาแต่แขกโหดมาก
เอาจริงไหม
เกณฑ์สี่ speed ครับ มันใกล้มากแล้วนะผมบอกเลยตอนนี้สูสีทั้งคู่
สี่
สตันครับ
ไปมึงไป
เออ ไปอยู่
ไปอยู่ห้องพี่วัดแล้วดื่มตามผี
แป๊บนึงนะ หนึ่งสองสาม
สี่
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 ห้า
ห้าหก
ห้าหกได้อยู่
ดื่มดื่มสี่ใช่
หก
ไป
ทอยสี่ลูกครับ
ดื่มตามผีให้ได้
แต่อย่างนี้คือไม่ search ใช่ไหม
ทำไมไม่เอาชาลิฟวะ
ใช่แต่อย่างนี้คือไม่ search นะ
ชาลีมันลงไม่แล้ว
อ๋อ
เกณฑ์หนึ่ง mental
กูแดงแล้วอีสัตว์
อ๋ออ๋ออ๋อ
มึงให้ได้ห้าหรือหกมึงจะได้มึงจะได้ heal
เออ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 
แต่มันเป็น physical อะ
เอ อ กูเหนื่อยเพราะมันสองคนนี่แหละ
mental trait หนึ่ง mental trait and
ไอ้สัตว์กูไม่ได้เหนื่อยเพราะตัวเองเลย ทุกอย่างกูคิดไปหมดแล้วแต่มันจะมีเหี้ยอะไรก็มา ทาน
ไปเพื่อน ห้าหกไป
ขอยื้อเกมหน่อยอยากช่วยเพื่อน
ถ้าเจ็ดได้อะไรวะ นะ
โห
เท่าไหร่
เชี่ยเยอะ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 
เท่าไหร่เท่าไหร่
ห้าห้า
ห้าได้อยู่
ห้าห้าห้า
ได้ขึ้นอย่างละหนึ่ง
ห้า ได้หนึ่ง mental และหนึ่ง
อืม
physical ครับ
โอเคโอเค
เออได้โอเคโอเคโอเค
ขึ้น mental หนึ่งขึ้น physical หนึ่งครับ
ปอปอไป
มันต้องงี้แหละเกมนี้มันต้องงี้แหละ
ผมนั่นแหละคนที่จะต้องเสียสละเข้า
skill ว่า
sanity เขาเยอะ
นรกหมวยยกล้อ
ก้าวที่หนึ่ง
เจ็บเยอะแทบแตก
Corner of Hell
Corner of Hell ครับเสียหนึ่ง mental damage Corner ออกสองใบแล้วนะครับ
โน่เลย
ไปอีก
แล้วก็ต่อนะ
ไปอีกไหม
อืม
Corner of Hell ครับ
กูโดนอีก
เสียอีกหนึ่ง damage ครับ
กูว่าแล้ว
เสียหมดละ speed สองใช่ไหม
ผมทิ้งอันนี้เพื่อที่จะดูแล้วก็เลือกอะไรสักหนึ่งอย่างนี่แหละถ้าผมจะไม่ผิด
มันสามารถดูสองใบบนแล้ว burn หนึ่งใบได้
ครับผม
ผมเบอร์รี่นะแล้วก็เบอร์รี่เอ่อให้คุณดูสองใบเอาใบหนึ่งไว้บน top เอาใบหนึ่งไว้ข้างล่างครับ
ให้พี่ชวนอ่านเลยจบจบอ่านให้ได้ยินกันไปเลยไม่เป็นไร
อะไรวะ เป็นผมมาทิ้งเอ้ยไม่ทิ้งอีเวนต์สิเพราะอีเวนต์มันเข้าปุ๊บมันมีมีผล
อ่าอ่าอ่า อืม
เออทิ้งอีเวนต์นะ โอเค จบ ใช่ไหม invoke ได้อีกนะเพราะว่าเมื่อกี้คุณใช้ item
ใช่
อ๋อ
ถ้าคุณ invoke คุณ burn ได้อีกแต่ว่าต้องดูว่าต้องดูว่าจุบได้ไหมเออ
จุ๊บเหม่งก่อน ชื่อเหม่ง ชื่อเหม่งขอ
สุก้าสุก้าลุ้นกว่าจะ
ชื่อเหม่งขออันที่เป็น
แกให้ชนะ
เจอตาเหมือนเดิมแล้วบลูทูธมีสองอย่าง
ไม่เท่ากับ
ไม่เท่ากับ
เหลืองแน่นอนครับ
เหลืองแน่นอน
ดังนั้น burn ไหม burn หนึ่งใบถูกปะ
ครับ
burn ไป
อ๋อ burn burn ได้ใช่ burn โอเค
burn
ก็คือ discard ไปไง
ใช่เนี่ยคุณ burn ไปสองใบก็ถือว่าดีตาคุณ
ตาผม เข้า Otherworld ครับ
เข้า Otherworld
ครับ
ใบที่หนึ่ง
ครับ
land ครับ คุณเดินได้กี่เท่าไหร่
สามครับ
โอเค ใบที่หนึ่ง land
เดินต่อครับ
ใบที่สอง Corner of Hell ครับ
แล้วทำไมกูถึงไม่ได้ last kill ทุกทีเลยเป็นที่อะไร
เก่งมากคุณ burn ออกให้แล้วก็
assist หลายรอบแล้วนะ
Corner of Hell อ่ะผมเฉลยก็คือจริง ๆ แล้วแบบตัวตัว traitor อ่ะมันมี ability หลายอย่างมากเลยเว้ยแต่มันไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจอ
ใช่คือ traitor อ่ะจริง ๆ แล้วอ่ะไม่โดน damage ด้วยนะ ถ้าคุณไม่ตีด้วยสมบัติประจำตระกูล
หนูหนูรอหนูรอพูดประโยคนั้น
ใช่
แต่ว่าไม่มีใครตียกเว้นตรง
ซึ่งใช้สมบัติประจำตระกูล
เข้าเลย
เข้า
บอกเลยว่าหนูเตรียม dialogue ไว้แล้ว
เออจะพูดอะไร
บอกว่าไอ้พวกโง่ บอกว่าสายเลือดอย่างแกเนี่ยมันแบบไร้
เออ
เลือดสีโคลนตีฉันไม่เข้าหรอก
ใช่เออ
แต่นี่เขา legacy เขา
ตอนแรกจะไม่เอา
ของมันเป็นของศักดิ์สิทธิ์ของเขา
มันถูกเขียนในกฎเลยมันบอกว่าไม่ต้องไปบอกเขาด้วย ถ้าเกิดตีก็แค่ไม่ roll defense แล้วก็ให้ตอบคืนไปว่าไม่เข้า เพราะว่า
เลือดสีโครน
เลือดมึงเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แบบว่าอะไรก็ตามแต่คือแบบโอ้ยรอจังหวะนี้อยู่ กฎของฝั่งฮีโร่ครับ ถ้าเขาเปิด corner ออกมาครบ แล้วมีถ้วยอยู่ในเกมไม่ว่าอยู่กับใครก็ตามแต่เกมจบ รอบนี้ฮีโร่ชนะครับ
ไม่เลยถือว่าไม่ตายนะ
พี่อะนับว่าไม่ตายแต่นับว่าโดน mark จริงๆอะ
โดน mark
ตัว traitor ต้อง mark ให้ครบทุกคน
อ๋อ
ไอ้ตรงอะโชคดี
หลายรอบแล้วไม่
มึง knowledge สามตี knowledge แปดไม่ตายสักที เอาจริง ๆ ตรงอะโชคดีถ้าตรงมันโดน mark มันจะวิ่งไปหาคนอื่นแล้วก็ไป mark แล้ว แต่แบบแมวเกิดทุกทีก็ตีตรง
แมวควรตีแตกตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่มันไม่แตกไง
ชูก้าชูก้าลูนกูมาเป็นแมวอยู่แล้ว
เฮมตานี้เหลือสี่ช่องแล้วนะ
เฮีย
โหดมากอ้าวขอขอเอ่อนี่หน่อย survival เดี๋ยวเราจะอ่านบทจบให้
สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกแบบรายเดือนใหม่มาแล้วจ้า เราจะมีสามระดับเหมือนเดิม
รัชทายาทประกาศลุยสุดกำลังค่ะ สามร้อย บาทต่อเดือนนะคะ จะได้สิทธิ์การดูวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายทำด้วยนะคะ แล้วก็รับของที่ระลึกและเข้าร่วมงานอีเวนต์ฟรีเลยค่ะ และมีสิทธิ์เข้ารับชมรายการสดฟรีของ member ที่ครบ หก เดือนขึ้นไป
องครักษ์พิทักษ์กำลังใจ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน สิทธิดูวิดีโอก่อนใคร และกิจกรรมร่วมสนุกสำหรับ member โดยเฉพาะครับ
ชาวบ้าน สองกองกำลังเสริมค่ะ สามสิบห้า บาทต่อเดือนก็จะได้รับอีโมจิท้ายชื่อค่ะ แล้วก็สิทธิ์คอมเมนต์ในช่องพิเศษสำหรับ member ด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง bgn Squad นะครับ แล้วก็มาสมัครสมาชิกแบบรายเดือนกันเยอะๆนะครับ
โหดมากอ้าวขอขอเอ่อนี่หน่อย survival เดี๋ยวเราจะอ่านบทจบให้ นรกแตกนะครับ ถ้าเกิดชนะให้อ่านเบอร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ใน Bleak Journal ครับ ตัวของคุณเนี่ยตกลงไปเรื่อยๆ แล้วคุณไม่รู้เลยว่ามันผ่านไปเป็นชั่วโมง หรือเป็นวันหรือเป็นเดือน Chalice คือถ้วยใบเนี้ย พาคุณกลับไปหาเจ้าของของมัน ในระหว่างทาง หวังว่ามันเนี่ยจะยังคงอ่อนแรงพอที่คุณจะสามารถตีมันได้ด้วยอาวุธของโลกมนุษย์ ถ้วยเนี่ยพาคุณไปถึง barrier ที่ถูกซ่อนอยู่ในมุมของนรก Hell Corner เมื่อกี้ barrier ตัวเนี้ยม่านพลังเนี้ย สลายไปเมื่อคุณเนี่ยเทน้ำรินน้ำจาก chalice เข้าไป ม่านพลังก็หายไป และนั่นคุณพบมันแล้ว มันอยู่ตรงนั้นถูกล่ามไว้กับโซ่เหล็กอยู่บนแท่นหินบูชา
เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจริง
หมดเออ มันผู้เนี้ยอยู่ในโลกที่แบบเหนือความตายไปแล้ว เป็นแบบสัตว์นรกที่ไม่รู้ว่าแบบมีชีวิตอยู่ได้ด้วยอย่างไรด้วยพลังงานตอนนี้
เมื่อกี้นั่นแหละไอตัวที่สู้กับเตียนั่นแหละไอเนี่ย
อืม
ๆเฟนเลียเขาชื่อเฟนเลีย
เฟนเลียเราว่ามันคือเฟนเลีย
เฟนเลียทูธ ผมเล่น God of War มา
เออ ผิวหนังของมันเนี่ยถูกแล่ออกไปจากส่วนอก มองไปที่อกของมันเนี่ยเป็นเป็นรอยแบบรอยหนังถูกแล่อะอืมคุณพยายามเข้าไปหามันด้วยความระมัดระวัง เพื่อที่จะมองเห็นตาของมันที่ยังคงเปิดอยู่ มันแสยะยิ้มผ่านเขี้ยว
นี่เลยทำนะ
แล้วก็พูดว่าข้ากระหายเหลือเกิน ขอข้าดื่มน้ำจากถ้วยนั้นจอกนั้นของเจ้าได้ไหม คุณซึ่งเป็นคนลาสครับ ให้ดื่มหรือไม่ให้ดื่ม ทางแยกครับ ทางแยกครับ ถ้าให้ดื่มผมจะอ่าน ห้าสิบเก้า ถ้าไม่ให้ดื่มผมจะอ่าน เจ็ดสิบเจ็ด
Exclusive for Member บอกเลยว่าขนลุก
ฉีกมรดกบ้านครับเพราะไม่มีแล้ว ฉีกโฉนดบ้าน
อุตส่าห์ได้